สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่สองกันต่อเลยนะคะ อ่านตามเลยค่ะ เจ้า เจาะ แจก ใจ แจกัน ใจดี ฉัน ฉีด ชก ชน ชนะ ชมพู่ ชวน ช่วย ช้อน ชอบ ชะอม ช่าง ชิ้น ชั่ว ช่าง ชื่อ ชอบ ชาย ชุด เชื่อ เชือก ใช่ ใช้ ซ่อน ซน ซ่อม ซอย ซัก ซ้าย ซื้อ ดม ด้วย ดิน ดินสอ ดี ดึง ดื่ม ดื้อ ดุ ดู เดียว เดี่ยว เดี๋ยว แดง แดด โดด โดย ได้ ตก ต้น ต้ม ต่อ ตอน ตอบ ต่อย ตะกร้า ตะไคร้ ตะปู ตะวัน ตัด ตั้ง ตัด ตัว ตา ตาก ต่าง ตาม ตาย ตำ ตี ตีน ตึก ตื่น ตุ่ม ตู้ เต้น เต็ม เตะ เตา เติม เตียง แต่ แตงกวา ใต้ ใต้ถุน ถม ถ้วย ถอน ถอย ถัง ถั่ว ถาง ถาด ถาม ถีบ ถึง ถือ ถุง ถู ถูก แถว ไถ ท่วม ทอง ท้อง ทอด ทา ทะนาน ทะเล ทะเลาะ ทั้ง ทัน ทับ ทาง ทาน ทำ ทำไม ทำเล ทิ้ง ทีวี ทุก ทุเรียน เท ท่า เท้า เที่ยง แทน ไทย เธอ นก นับ นม นอก น้อง นอน น้อย นัก นั่ง นั้น จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในชุดต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ